มาลายไหมพี่พวงละ25พวงร้อยพี่ไทยนิวนะพี่นะครับไทยนิว8 บาทพี่รับมา20พี่ทอน12นะ
ขยันนะ
พี่ส้มครับมาลายนะอะไรครับวัวมาลายครับมาลายถุงหนึ่งนะครับมาลายมาพี่แมวมาลายแน่ หนึ่งถุงครับ
ไวไวเร็ว เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up
สวัสดีครับพบใครครับ
พบคุณมานพครับ
แลกบัตรครับ
ไม่ทราบว่าพบใครคะ
พบคุณมานพครับ
เดินตรงไปแล้วซ้ายมือเลยค่ะ รับกาแฟไหมคะกำลังอุ่นๆเลยค่ะ
เพิ่งเปิดบริษัทก็อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ คุณเอกสิทธิ์หรือเปล่าคะ
ต้องขยันทำทุกอย่างเลย
อ้าว เอกสิทธิ์ผมมานพครับ เชิญครับเชิญ
เราสนับสนุนคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up
พี่ใช้กล้องตัวนี้มานานหรือยัง
นานแล้วล่ะ
แล้วคุณภาพเป็นไงบ้างอะ
ไม่รู้เป็นอะไร
เลนส์เสื่อม
เสื่อม
มันมัวมัวๆใช่ไหม
เออเออ
นานแหละมีเลนส์ตัวใหม่มาจากอเมริกา
ใช่
เอางี้พี่เอาเบอร์โทรผมไปก่อน
ขยันนะ
ยังไงพี่โทรหาผมช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้ครีมอะสิท่า
ไม่เคยใช้ครับ
ผมมีครีมกันแดดที่มาตากแด
พี่บอล
เอางี้พี่ทำประกันชีวิตมั้งไงพี่เกิดฟุตบอลกระดงกระเด็นมาหัวล้างข้างแตก
ชื่นชมคนขยัน กาแฟกระป๋อง Black Up